รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง วันนี้นะคะต้นอ้อจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเที่ยวชุมชนหนึ่งที่จังหวัดบุรีรัมย์เป็นชุมชนที่มีเสน่ห์มากๆ นั่นก็คือชุมชนบ้านโคกเมือง เราจะไปแบบไม่ธรรมดานะคะ เราจะไปด้วยรถคันนี้ ไปเลย แล้ววันนี้นะคะเราก็มีไกด์นำเที่ยวด้วยค่ะ เป็นมัคคุเทศก์น้อยอยู่ด้านข้างของต้นอ้อแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้น้องสองคนแนะนำตัวกับคุณผู้ชมสักนิดนึงนะคะ ด้านนี้ก่อนเลยชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิมนาราอินทนิตค่ะ ชื่อเล่นชื่อปายค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวารการชัยแสง ชื่อเล่นชื่อยิ่งค่ะ ถ้าพี่อ้อพร้อมแล้วเดี๋ยวหนูพาไปชมด้านในนะคะ
ไปเลยค่ะไปค่ะ
ด้านหลังที่พี่อ้อเห็นนะคะ คือปราสาทเมืองต่ำค่ะ และได้บูรณะมาประมาณ สิบ ปีค่ะ ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึงพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ พระเทพได้มาเปิดในพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ และได้ปลูกต้นแปะไว้ในฝั่งนู้นค่ะ
อืม สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ คือใช้เวลาในการบูรณะมา สิบ ปีเลยกว่าจะสมบูรณ์ขนาดนี้
ส่วนตรงนี้นะคะที่พี่อ้อเห็นขอบประตูนี่จะมีเสาแปดเหลี่ยมค่ะ และลายตรงนั้นจะเป็นลายก้านขดค่ะ หรือลายก้านต่อดอก
เดี๋ยวน้องปายจะพาพี่อ้อไปชมปราสาทด้านในค่ะ
ปราสาทเมืองต่ำจะใช้วัสดุสามอย่างจะมีอิฐ ศิลาแลง และหินทรายค่ะ
อืม
แต่ก่อนเนี่ยจะมีหลังคาเป็นหลังคาไม้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ได้พังทลายลงมาแล้ว เขาก็เลยไม่ทำต่อค่ะ
อ๋อ ก็เลยเปิดโล่งแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหลือเฉพาะโครงสร้างที่เป็นอิฐหินทรายแล้วก็ศิลาแลง
ค่ะ นี่คือหินทรายค่ะ และด้านหลังพี่อ้อคือลูกมะหวดค่ะ
อันนี้เหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ คือเขาทำเหมือนเป็นบริเวณของหน้าต่าง
ค่ะ
น้องยิ่งน้องปายคะแล้วตรงนี้เป็นสระน้ำอะไรคะ
สระน้ำทั้งสี่ค่ะ
ก็คือมีสี่มุมเลย
ค่ะ
รอบปราสาทเลยใช่ไหมคะอ๋อแล้วสระน้ำตรงนี้เมื่อก่อนนี้เขาใช้ทำอะไรนะคะ
ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
และพี่ต้นอ้อเห็นนะคะคือมันจะเป็นขั้นบันไดมีลักษณะเหมือนหินศิลาแลงเลยแสดงว่าอันนี้เขาทำมาจากหินศิลาแลงด้วยป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ต้นอ้อเห็นอยู่ตรงนี้
จะมีบันไดยาวไปถึงก้นสระประมาณเจ็ดขั้นค่ะ ขอบสระจะมีลำตัวพญานาคค่ะ
อ๋อตรงนี้ก็คือเป็นตัวพญานาค
ค่ะ
แล้วก็มาถึงมุมของสระก็จะมี
พญานาคห้าเศียรค่ะ
ห้าเศียร
ที่ปราสาทเมืองต่ำจะเป็นเศียรโล้นค่ะ แต่ถ้าไปปราสาทพนมรุ้งจะมีเครื่องประดับอยู่บนเศียรค่ะ ฐานของปราสาทเมืองต่ำ พี่อ้อจะเห็นว่ามันจะเป็นศิลาแลงค่ะ
อ๋อคือตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ และบนนี้จะเป็นหินทรายค่ะ
อืม
พี่อ้อคะเดินเฉียงด้วยนะคะ เพื่อให้ความเคารพกับโบราณสถานค่ะ
อ๋อเดินยังไงนะคะคือเราก็ต้องสำรวมกายเพื่อทำความเคารพกับสถานที่นะคะแล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นปราสาทอิฐห้าองค์ค่ะ ซึ่งได้พังทลายมาแล้วหนึ่งองค์เหลืออยู่สี่องค์ค่ะ
เป็นหลักฐานอยู่ตรงนี้นะคะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็อันกลางคือพังทลายเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตรงนี้ที่พี่อ้อยเห็นนะคะ คือบัวยอดค่ะ
แล้วเมื่อก่อนนี้อยู่ตรงไหนคะ
อยู่บนปางอิฐค่ะ
อยู่ด้าน
อ๋อคืออยู่บนยอดของปราสาทเลยเหรอคะ
ค่ะ
มีทั้งหมดกี่อันคะ
ห้าอันค่ะ
แล้วมีครบทั้งห้าอันเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ ส่วนองค์ประธานนะคะจะเก็บรักษาอยู่ที่พิมายค่ะ
ได้เห็นความสวยงามของบัวยอดที่อยู่บนยอดของปราสาทอิฐทั้งห้าหลังนะคะอยู่ตรงนี้สวยงามมากแล้วก็แกะสลักบนวัสดุที่เป็นหินทรายค่ะ
ส่วนจุดนี้นะคะเป็นจุดถ่ายรูปค่ะ เพราะจะมองเห็นปราสาทห้าองค์ค่ะ
อ๋อนั้นเดี๋ยวเราลองมาถ่ายรูปด้วยกันโอเคมาหนึ่งสองสามวันนี้ต้องขอบคุณน้องยิ่งแล้วก็น้องปายนะคะที่มาเป็นมัคคุเทศก์น้อยพาพี่ต้นอ้อแล้วก็คุณผู้ชมค่ะเที่ยวชมส่วนต่างๆของปราสาทเมืองต่ำขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะและที่ชุมชนบ้านโคกเมืองค่ะยังมีจุดให้เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่น่าสนใจอีกหลายจุดมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเที่ยวจุดต่อไปเลยค่ะ คือต้นอ้อทราบมานะคะว่าเมนูนี้คือผัดกุ้งจ่อมสมุนไพรเป็นเมนูเด็ดของที่นี่แล้ว และยังได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของชุมชนด้วยนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะพ่อเพลง
ครับ ครับ
The Destination. The Destination.
หลังจากที่เราเที่ยวชมความสวยงามของปราสาทเมืองต่ำแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะได้เวลาไปหาของกินอร่อยๆในชุมชนบ้านโคกเมืองแล้ว และต้นอ้อมไม่ได้มากินอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าจะให้เขาสอนทำอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ด้วยค่ะ และตอนนี้ต้นอ้อมก็อยู่กับพ่อเพลงนะคะ ซึ่งเป็นเชฟชุมชน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ่อเพลงคะต้นอ้อได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของกุ้งจ่อมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้จะมาทำเมนูอะไรคะ
ผัดกุ้งจ่อมสมุนไพรครับวันนี้
กุ้งจ่อมมันคือกุ้งอะไรอะคะ
ก็คือกุ้งฝอยตามห้วยหนองคลองบึงของเรานี่แหละที่เราไปดักมาพอดักมาเสร็จแล้วเราก็มาทำความสะอาดก่อนที่เราจะหมัก
ค่ะนี่ใช่ไหมคะนี่คือกุ้งฝอยแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะหน้าตาแบบนี้กุ้งจ่อมแล้วทำไมถึงชื่อว่ากุ้งจ่อมอะคะจ่อมจ่อมอย่างเงี้ย
ใช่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  ตอนที่ใส่กระปุกหรือใส่ไหเนี่ยเวลาหย่อนลงมันดังจ๋อม
และวันนี้จะเป็นผัดกุ้งจ่อมสมุนไพรนะคะมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะ
ใช่ วัตถุดิบเราก็มีกุ้งจ่อมอันนี้จะเป็นนางเอกแล้วก็หมูสับที่เราทำสุกแล้วแล้วก็หอมเจียว
อืม ค่ะ อืม
ตะไคร้ใบมะกรูดพริก แล้วก็น้ำตาล
อ่ะก็คือเพิ่มรสชาตินิดนึงนะคะ
ใช่ใช่ใช่เริ่มแรกเราเอาหอมเจียวลงก่อนนะครับเพราะว่าหอมเจียวมันจะอมน้ำมันอยู่เวลาเราผัดเราจะไม่ใช้น้ำมันคือเราใช้น้ำมันจากหอมเจียว
ค่ะ คำว่าเชฟชุมชน ได้มาได้ยังไงคะ
มีโครงการของเชฟชุมพลที่ลงชุมชน
กว่าเราจะได้คำว่าเชฟชุมชนมาเนี่ยมันยากขนาดไหนคะ
โอ้มันยากมากก็คือหนึ่งเราต้องไปอบรมแล้วก็ไปเรียนรู้จากเชฟชุมพลอีกครั้งหนึ่งเราอบรมที่โคราชเจ็ดวันแล้วก็กรุงเทพอีกเจ็ดวัน
พ่อเพลงคะแล้วอย่างกุ้งจ่อมนี้เราได้มาจากไหนคะ
ทำกุ้งจ่อมนั่นก็คือหนึ่งเราล้างให้สะอาดแล้วก็เอาลงกระปุกแล้วก็ใส่เกลือลงไปตามไปด้วยน้ำปลาพอได้หนึ่งวันปุ๊บ
ค่ะ
เราก็ข้าวหอมมะลิเราเนี่ยมามาซาวน้ำให้สะอาดแล้วมาคั่วคั่วให้เหลืองแล้วก็เราเอาลงใส่ในกระปุกมันจะเกิดความหอมขึ้นมาแล้วก็เป็นเป็นความเปรี้ยวขึ้นมา
มีความหอม
มันจะมีรสชาติออกเปรี้ยว
อ๋อ อืม
แล้วก็เค็ม
อืมมันจะมีความหอมของข้าวคั่ว มีความเค็มของการหมักดองเลยอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆมันเค็มแบบ
ก็หนึ่งหนึ่งสัปดาห์ก็ใช้ได้แล้ว
หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองในการหมักนะคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่กุ้งจ่อมลงไปเลยครับ พอมาโดนความร้อนแล้วกลิ่นมันจะออกมาทันทีเลยนะ
หอมมากเลยค่ะ
คือว่าการผัดกุ้งจ่อมนี่เราจะใจร้อนไม่ได้ก็คือเราต้องใจเย็นที่สุดถ้าใจร้อนไฟก็ร้อนถ้าเราใจเย็นไฟก็เย็นไปด้วย
ใช้ไฟประมาณไหนคะ
ก็ประมาณสัก สามสิบองศา
แบบอ่อนๆไฟอ่อนๆค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ
ก็หยุด อ่อนๆ ใช่ใช่ใช่ ค่อยๆผัดไปเรื่อย
ให้สมุนไพรค่อยแทรกซึมเข้าสู่ตัวกุ้ง
ใช่ ต่อไปก็เป็นหมูสับที่เราทำสุกแล้ว
หลังจากนั้น ดูน่ากินมากเลยอะค่ะ
ถ้าคนไม่ชอบหมูก็เป็นเนื้อไก่ก็ได้
พอจะเป็นผู้ช่วยเชฟชุมชนได้ไหมคะ
ต่อไปก็เป็นไข่ไก่ อ่าโอเค
โอ้ ว้าว
อ่าไข่นี่จะซึมเข้าไปในตัวกุ้งแล้วก็เนื้อหมูอย่าให้ติดกระทะ
มันเริ่มได้ไหมคะอย่าให้ติดกระทะ
ใช่
พอต่อเลยค่ะเราผัดมือปรบมือกันไป <laughs> ดูมืออาชีพรู้สึกว่ามือสมัครเล่นต้องหลบเลยนะคะ
หนึ่งอย่าให้ไข่ติดกระทะ
อืมเพราะว่าอะไรคะถ้ามันติดกระทะแล้วมันจะไหม้เหรอคะ
นี่ไข่เราทำเนี่ย ไม่ทำไม่ปุ๊บมันจะทำให้กุ้งจ่อมเรามันเสียรสชาติ
ได้กลิ่นแบบเหมือนมีความเป็นกะปินิดนึงแล้วก็มีความเค็มๆออกมาพ่อเพลงคะแล้วต่อไปเราใส่อะไรต่อคะ
ใส่น้ำตาลนิดนึง
อ่ามาต้นอ้อหยิบให้ค่ะ
มา โอเค
เราก็เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ เพื่อสุขภาพค่ะ
เราจะใส่พริก
ใส่พริกค่ะเพิ่มรสชาติความเผ็ดขึ้นไปนิดนึง
อ่า ความเผ็ดใครชอบเผ็ดก็ก็คือหนึ่งคำต่อหนึ่งชิ้น
ต้นอ้อกินเผ็ดได้น้อยมาก เป็น
บางบางคนไม่ชอบพริกเราก็เกลี่ยออกได้นี่เกลี่ย
เบบี้ อืม
เกลี่ยออกได้
เราก็แบบหั่นซอยเป็นชิ้นใหญ่ๆอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วเราจะใส่สมุนไพรตอนไหนนะคะ
ใส่ตอนนี้เลยครับตะไคร้ครับ
อ่าเพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงาม
เฮ้ยหอมกลิ่นตะไคร้ ผัดก่อนผัดให้มันมี
ให้กลิ่นตะใช่ใช่ให้มีกลิ่นตะไคร้ออกมาแล้ว
อุ้ยขึ้นกลิ่นตะไคร้แล้วว้าว
ก็คือ
หอมมาก
ตะไคร้โดนความร้อนนี่มันจะไม่ออกกลิ่นออกมาอ่ากลิ่นหอมออกมา
หอมมากกลิ่นอโรมาของตะไคร้นะคะ
หยิบใบมะกรูดให้หน่อยครับอ่าเนี่ยอันนี้นี่แหละสีเขียวแล้ว
อืม มา สวยงามมากเลยค่ะสีน่ารับประทานมากโห
ความหอมของใบมะกรูดออกก่อน
เมนูนี้ฟินมากๆเลยนะคะ
เอามาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยตอนเนี้ย
มาค่ะโอ้สีสันน่ากินกลิ่นก็หอมขอชิมก่อนนะคะ
อ่า
โอ้ยหอมมาก
ใช้แต่ลมอย่างเดียวอ่ะเออ มันจะมีกลิ่นสมุนไพรกลิ่นตะไคร้ใบมะกรูด
อืม
มันจะหอมขึ้นจมูกเลยนะ
อืมอืมจานนี้เนี่ยมันครบรสมากๆเลยนะคะทั้งความเค็มจากตัวกุ้งเองความหวานความเปรี้ยวแล้วก็กลิ่นสมุนไพร เมนูนี้เด็ดมากคือต้นอ้อทราบมานะคะว่าเมนูนี้คือผัดกุ้งจ่อมสมุนไพรเป็นเมนูเด็ดของที่นี่แล้วและยังได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของชุมชนด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นของเด็ดของดีในชุมชนบ้านโคกเมืองเลยสุดยอดมากๆเลยค่ะพ่อเพลงตอนนี้หิวแล้วค่ะไปกินกันเลยดีกว่า
ครับ ครับ พร้อมเสิร์ฟอ่า
เมนูอาหารพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านนี้ค่ะที่พ่อเพลงโชว์ฝีมือแล้วก็สอนต้นอ้อในการทำผัดกุ้งจ่อมสมุนไพรนะคะพ่อเพลงบอกว่าเราจะต้องกินกับผักที่อยู่ในริมรั้วของชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะ นี่เลย ก็จะมีใบมะกอก มีแตงกวาถั่วฝักยาวมะเขือแล้วก็ใบบัวบกนะคะ และพ่อเพลงยังบอกเคล็ดลับด้วยนะคะ บอกว่าจะต้องกินเป็นแบบเมี่ยง อืมโอ้โหคุณผู้ชมกินแบบเมี่ยงนะคะโดยใช้ใบมะกอกเนี่ยคือใบมะกอกจะมีความเปรี้ยวและรสชาติของกุ้งจ่อมผัดสมุนไพรจะมีความเค็มมีความหวานมีความเผ็ดคือครบรสชาติมากๆเลยนะคะเป็นเคล็ดลับในการกินอาหารที่แบบสุดยอดมากๆเลยอันนี้เป็นเมนูที่ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งของชุมชนบ้านโคกเมืองด้วยนะคะถัดมานะคะอันนี้จะเป็นเมนูต้มไก่บ้านใบมะขามกระเพราป่าค่ะนี่ ด้านนี้นะคะจะเป็นข้าวหอมมะลิภูเขาไฟค่ะก็เป็นข้าวท้องถิ่นที่นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราจะกินกับ นี่ต้มไก่ใบมะขามใส่เข้าไปเลย อืมรสชาติอร่อยมากค่ะคุณผู้ชมคือไก่บ้านนุ่มมากๆเลยนะคะแล้วก็มีความเปรี้ยวของใบมะขามมีความหอมของกะเพราป่า เมนูนี้สุดยอดมากๆเลยค่ะตอนนี้ได้เวลาที่ต้นอ้อจะกินแบบเต็มที่แล้วนะคะใครที่อยากจะกินผัดกุ้งจ่อมสมุนไพรตอนนี้เนี่ยที่ชุมชนเขามีแบบนี้ด้วยค่ะ เป็นผัดกุ้งจ่อมภูเขาไฟ อบแห้ง ใครที่แวะมาที่ชุมชนบ้านโคกเมืองนะคะอย่าลืมแวะมากินอาหารท้องถิ่นที่แบบเลิศรสมากๆเลยอย่างเมนูผัดกุ้งจ่อมสมุนไพรส่วนใครนะคะที่แบบไม่ได้มาแต่ว่าก็อยากจะกินผัดกุ้งจ่อมสมุนไพรเหมือนกันก็สามารถสั่งแบบนี้ได้เขามีแบบอบแห้งด้วยสั่งแบบออนไลน์ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวตอนนี้ได้เวลาต้นอ้อกินของอร่อยที่อยู่ด้านหน้านี้ให้เรียบหมดเลยค่ะ กินแล้วนะ แล้วโคนบารายก็จะมีเฉพาะที่ชุมชนบ้านโคกเมืองที่เดียวเลยไหมคะ
ค่ะที่เดียวเลยค่ะ เพราะว่าโคลนบารายพันปีของเราหนึ่งเรามีภูเขาไฟสองลูก ดินหรือว่าลาวาจะไหลรวมมาที่นี่
The destination. The destination.
มาถึงอีกหนึ่งฐานการเรียนรู้นะคะของที่นี่ค่ะ และตอนนี้ค่ะต้นอ้อก็อยู่กับแม่ทองสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ทองสุขคะคือตรงนี้เนี่ยเป็นผ้าทอทั้งหมดเลยเหรอคะ
ค่ะ ผ้าทอมือค่ะ
ทอมือเลยแล้วก็มีลวดลายหลากหลายมากๆเลย
ค่ะ ค่ะใช่หลากหลาย เพราะว่ากลุ่มของเราก็มีด้วยกันอยู่ประมาณ สิบห้า คนนะคะ
แม่ทองสุขคะแล้วอย่างผ้าตรงนี้เนี่ยคือเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
ได้ค่ะ ตัวนี้คือเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ
ผ้าคลุมไหล่เวลาแบบหน้าหนาวสวยๆนะคะลายสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ ใช่ ผ้าคลุมไหล่หนึ่งก็คือเราซื้อฝากคนที่เรารัก
อ่าซื้อไปฝากก็ได้ซื้อไปเป็นของขวัญก็ได้หรือว่าซื้อให้กับตัวเองก็ได้
ค่ะ ค่ะใช่เป็นของขวัญก็ได้ เพราะราคาไม่แพงค่ะอืม
ใช่แล้วก็ทอมือด้วยนะคะ
จ้ะแล้วก็ทอมือด้วยสีก็สีธรรมชาติด้วยค่ะ
อ๋อสีธรรมชาติด้วยเหรอคะ
จ้ะ
โอ้ว้าวแล้วก็นอกจากผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่
อืม
แล้วยังมีอะไรอีกบ้างคะ
แล้วก็มีผ้าถุงอีกค่ะ
ผ้าถุง
ค่ะ เราจะมีผ้าถุงแล้วก็ผ้าเป็นผ้าบาลายที่ผ้าเราตัดเสื้อก็มีค่ะ
ผ้าบาลายนี่คือมีความโดดเด่นยังไงคะ
คือมันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เนาะ
เรื่องของสีผ้าแล้วก็ผ้าแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านโคกเมืองเลยคือผ้าบาราย
จ้ะ ใช่ ก็เป็นผ้าบาลายจ้ะ จ้ะ ค่ะ คือผ้าบาลาย
พูดถึงเรื่องของบารายแล้วนะคะต้นอ้อได้ยินอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องผ้าเหมือนกันก็คือการทำผ้ามัดย้อมที่เป็นการหมักโคลนบารายพันปี
ค่ะอืม ค่ะ สวยค่ะ
สวยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
และถ้าต้นอ้ออยากจะลองทำผ้ามัดย้อมหมักโคลนบารายพันปีได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
หุยตื่นเต้นนำไปทำกันเลยค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไปค่ะและฐานตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
ตัวนี้คือฐานผ้า เอ่อ หมักโคลนบาลายพันปีของเราค่ะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ของเราค่ะ
โห
วัตถุดิบของเราค่ะ
อุปกรณ์
อันนี้
ธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะนี่วัตถุดิบของเราก็จะมี อันนี้ลูกคำแสด อันนี้ก็เม็ด จะได้ออกสีส้ม อันนี้ประดู่ค่ะ
แล้วประดู่ไม้ประดู่แบบนี้เราจะให้สีอะไรคะ
ค่ะไม้ประดู่ อันนี้จะได้สีออกแดงๆ แล้วก็ชมพูหน่อยๆ
อืมท่านมาค่ะ
ค่ะ อันนี้คือฟางของเราค่ะ อันนี้ก็จะได้สีชมพูเลยค่ะ อันนี้ดาวเรืองของเราก็จะได้สีเหลือง ถ้าเราหมักโคลนมันก็จะได้สีเขียวขี้ม้าตุ่นๆ เขียวขี้ม้าจ้ะ
อ๋อก็คือนี้เหมือนเป็น
ค่ะ
แม่สีหลัก
จ้ะ
แล้วเราก็เอาไปหมักโคลนอีกทีนึงเพื่อให้เกิดสีใหม่
ค่ะ ใช่ โคลนอันนี้ก็คือโคลนบาลายพันปีของเราค่ะ ก่อนที่เราจะไปเอาโคลนนี่ เราก็ต้องมีขันห้าไปขอ
ก็คือต้องมีการทำพิธี
ใช่ ทำพิธีมีขันห้าไปขอ
เราก็ได้โคลนบารายมาพันปีหมายความว่าอายุของโคลน
ใช่
หรือเรื่องราวนี้
ใช่
มีมายาวนานเป็นพันปีแล้วเหรอคะ
ยาวนานเป็นพันปีค่ะ
แม่น้องสุขาแล้วก็ขั้นตอนในการทำลายผ้าเราทำยังไงนะคะ
คือเราต้องมาพับผ้าก่อนค่ะ มาพับแล้วก็เราก็จะมีไม้มาทับให้มันเป็นลาย
อ๋อ
เสร็จแล้วทีนี้เราก็เอาไปชุบน้ำให้เปียกเนาะเพื่อเราจะย้อมสีจะได้กินเสมอ
อ๋อ แม่ทองสุขคะแล้วทำอะไรต่อคะ
เราต้มน้ำสีไว้รอแล้วค่ะวันนี้เราย้อมฝางแดงนะคะ
อ๋อใช้เป็นฝาง
ใช่ใช้เป็นฝางค่ะวันนี้จะได้สีชมพูค่ะ
งั้นจุ่มลงไปเลยไหมคะ
กล้าจุ่มลงเลยค่ะ
อืม
สีขึ้นแล้วเห็นไหม
นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะคะ แม่ทองสุขคะอันนี้ได้หรือยังคะ
อ่าได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะลงโคนเลยค่ะ
โอ้
อืม
แม่ทองสุขคะแล้วทำไมเราจะต้องนำมาหมักโคลนอีกทีนึงคะ
เราหมักโคลนเพื่อให้ผ้าเรานุ่มสีก็จะติดทนนานค่ะ
เราใช้โคลนที่อื่นได้ไหมคะไม่ต้องเป็นโคลนบารายได้ไหมคะ
เราลองมาหลายหลายที่แล้ว
แล้วเป็นไงคะ
คือโคลนจะไม่ติดผ้า
แล้วโคลนบารายก็จะมีเฉพาะที่ชุมชนบ้านโคกเมืองที่เดียวเลยไหมคะ
ค่ะที่เดียวเลยค่ะเพราะว่าโคลนบารายพันปีของเราหนึ่งเรามีภูเขาไฟสองลูกดินหรือว่าลาวาเนี่ยจะไหลรวมมาที่นี่
ที่ดินตรงนี้ก็เป็นที่ดินภูเขาไฟ
ใช่
ที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดนะคะก็เลยทำให้โคลนบารายเป็นโคลนที่พิเศษมากกว่าที่อื่นนั่นเองอืมและหลังจากนี้ไปทำอะไรต่อคะ
อืม ค่ะ ล้างเลยค่ะล้างแล้วก็แก้
ล้างน้ำเปล่าปกติเหรอคะ
ค่ะ
ทันทันคุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะฝีมือต้นอ้อทำผ้ามัดย้อมแล้วก็หมักโคลนบารายพันปีสวยงามมากเลยค่ะต้นอ้อเข้าใจแล้วว่าที่บอกว่าพับเป็นรูปดาวเห็นไหมคะเป็นลวดลายดาวแล้วก็ตรงนี้ที่เราใช้ไม้ทับไปทับมาทบไปทบมานะคะก็จะออกมาเป็นลวดลายแบบนี้สวยงามมากๆเลยค่ะถือว่าเป็นเสน่ห์ของที่นี่เลยและถ้าคุณผู้ชมอยากจะซื้อผ้าทอสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
ก็ในเพจเราก็มีค่ะได้ค่ะมีเหมือนกัน
ก็มีเหมือนกัน ในช่องทางเดียวเลยนะคะคือเพจของชุมชน
ค่ะในช่องทางเดียวค่ะ
บ้านโคกเมือง
จ้ะ
จะสั่งซื้อผ้าทอหรือว่าจะมาทำกิจกรรมผ้าหมักโคลนบารายพันปีก็ได้เหมือนกันค่ะวันนี้ต้องขอบคุณแม่ทองสุขมากๆเลยนะคะที่มาสอนวิธีการทำผ้าหมักโคลนบารายพันปีให้กับต้นอ้อค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เอากลับบ้านได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พิเศษสำหรับแฟนรายการ The Destination ค่ะต้นอ้อมีของที่ระลึกมาฝากคุณผู้ชมนะคะเพียงแค่ร่วมสนุกตอบคำถามง่ายๆและคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าสีที่ต้นอ้อใช้ในการทำผ้าหมักโคลนบารายพันปีทำมาจากวัสดุอะไรพิมพ์หนึ่งทำมาจากฝางพิมพ์สองทำมาจากไม้ประดู่ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะส่งคำตอบมาที่แฟนเพจ The Destination ได้เลยค่ะขอให้โชคดีนะคะและตอนนี้ได้เวลาไปชมเฉลยคำถามรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วค่ะ ทริปนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ท่องเที่ยวที่น่าประทับใจแล้วก็คุ้มค่ามากๆสำหรับต้นอ้อเลยนะคะเพราะว่าได้สัมผัสถึงวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นได้กินของอร่อยขึ้นชื่อของที่นี่แล้วก็ไปสัมผัสความสวยงามของโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์อีกด้วยค่ะถ้าคุณผู้ชมนะคะมีเวลาและก็อยากหลีกหนีความวุ่นวายในเมืองต้นอ้อแนะนำเลยนะคะให้มาท่องเที่ยวที่ชุมชนบ้านโคกเมืองรับรองว่าได้พักผ่อนแล้วก็ได้สูดอากาศบริสุทธิ์เต็มที่แน่นอนค่ะหรือถ้าคุณผู้ชมนะคะเปิดมารับชมความประทับใจในทริปนี้ไม่ทันนะคะสามารถที่จะไปชมย้อนหลังได้ผ่านทางแฟนเพจ The Destination ค่ะและอย่าลืมนะคะกลับมาพบกันใหม่เป็นประจำในรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะวันนี้หมดเวลาของต้นอ้อแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
The Destination.